มีขันห้างามๆแบบนี้ไว้ใส่แล้วบ่ทุกคน ไผอยากเฮ็ดมื้อนี้สาวกิ๊กสิพามาเฮ็ดขันห้างามๆโทนขาวตัดเหลืองแบบนี้เป็นดอกไม้สีขาว มื้อนี้เราใส่เป็นดอกพุดเนาะ แล้วก็เป็นเทียนสีเหลือง ใบตองสีเขียวแบบนี้ทุกคนเนาะ ไปไปเฮ็ดอ่านำสาวกิ๊กเลยสาวกิ๊กจะพาเฮ็ดเด้อง่ายๆ ก่อนอื่นเกียมตองสามใบทุกคนเด้อเท่าๆกันเนาะ จะใส่เพียงสามใบใบตองจีกเท่าๆกันแบบนี้ อ่าเราก็มาเริ่มพับทุกคนเด้อ นี่ พับ พับไปสามเจแบบนี้เลยทุกคนเนาะ หลังจากนั้นก็ใส่แม็กนิบเป็นแบบนี้ ปีน อ่า ปีนเนาะ แบบนี้แล้วก็พับ พับมันเข้า เอาพับติดกันแบบนี้ก็ได้ทุกคน เพราะแต่อันนี้มันเสื่องกันเนาะ แล้วก็ อ่า ใส่แม็ก นี่คือเก่า หลังจากได้แบบนี้แล้ว ตัวนี้เป็นทางด้านล่างเลยทุกคนเนาะ ตัวนี้เป็นด้านล่าง ตัวนี้จะเป็นด้านหน้าเนาะ ตองนี้เขาจะพับเลยทุกคนเด้อ แบบนี้ เขามีทุกคนเนาะ นี่ จะจงมันนี้ไว้แด่เนาะ หรือว่าไพ่ที่มักสุดที่เลยบ่ แต่ของเขานี้จงเนาะ แบบนี้ แล้วก็นิบ นิบแม็ก ตัวนี้เป็นสันใส่ อ่า ดอกไม้เนาะ ตัวนี้เป็นสันใส่ดอกไม้เนาะ แล้วตัวนี้นี้เป็นสัน อ่า เทียนเนาะ เป็นสันเทียน เป็นสันเทียนเด้อนะตัวนี้เนาะ เออ ตัวนี้เป็นสัน สันดอกไม้ ตัวนี้เป็นสันเทียนเนาะ พับคือเก่า แล้วก็นิบ นิบคือเก่าทุกคน แม็กนิบคือเก่า นี่เนาะ เออหลังจากนั้นไพ่ที่อยากเอาจอกว่านี้ก็ได้แต่ว่ากะเบิ่งดอกไม้เฮาน่ะเนาะ กะเบิ่งดอกไม้เฮานี้ว่ามันจะผลสูงผลต่ำเทียนเอาสูงเอาต่ำปานใด แล้วก็มาพับขึ้น เนาะ แล้วก็มาพับขึ้นเนาะ เอาสวยๆแบบนี้เนาะ แล้วก็พับขึ้น พับขึ้น ก็จะได้ขันห้างามๆแบบนี้ทุกคน หลังจากได้ขันห้างามๆแบบนี้แล้วทุกคน เรามาเหน็บดอกไม้กัน จะแห่งตื้มความงามไปอีกเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้นี่สาวกิ๊กคันมีแต่เทียน เหลืองเนาะก็เลยจะใส่เทียนเหลืองแต่ว่าดอกไม้ขาวเนาะเพราะว่าสาวกิ๊กเคยเฮ็ดโทนสีขาวไปแล้วอันนี้มาเป็นสีขาวเหลืองเนาะ จะเป็นจังใด จะมามิกซ์ใส่กัน ขันห้าเทียนห้าคู่เนาะคือสิบอันเอง เคยเฮ็ดตั้งแต่เอาเทียนใส่ข้างลุ่มแบบนี้เนาะแล้วก็จึงเอาอ่า ดอกไม้ใส่ถึง จากอะไรทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ครบเนาะโอ้ยงามเลยทุกคนเนาะ วันนี้เรามามิก เอ่อ ดอกไม้ใส่ เราจะ จัดดอกไม้เป็นหูแบบนี้เลยเนาะ เอา ต้องแบบนี้ก่อนเนาะ เรียนขึ้นไปตามลำดับ โอ้ทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนดอกไม้ดอกนี้ใหม่ก่อนเด้อ น่าจะบ่รอดเนาะ เวลาทุกคนไปเฮ็ดกาแปลงให้ละเอียดงามๆนะทุกคน ดอกไม้ตัวนี้เป็นจังไดทุกคน ต้องหาอันเสียบแน่นๆเนาะ ก็จะเป็นขันห้างามๆแบบนี้เลยทุกคน เนาะ เป็นโทน อ่า ขาวเหลืองเนาะสำหรับตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นอันแล้วอย่าลืมไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อ